เพื่อนๆเคยเจอเสียงนี้ไหมครับผมดูนะฮะเสียง ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูครับผมว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม นี่ฮะ เสียงไม่ออกนะครับผมไปดูครับผมว่าเกิดจากอะไรนะครับ สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม วันนี้ก็จะมา ทำการสอนเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม ZKAPTX3 นะครับผม Wuxi Audio เนาะ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็คือได้ทำการซ่อมมาเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็คือ น่าจะเป็นช่างเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าทำไม่จบเนาะ ก็คือ เหตุผลที่ บอร์ดตัวนี้เสียก็คือทำไฟเกินมาเนาะสิ่งที่เพื่อนๆเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมก็คือชิปขยาย2ตัวนะครับชิปขยาย2ตัวนี้เนาะ แล้วก็ regulator ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว MCU นะครับผมเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเปิดติดนะครับผมเปิดติดนะฮะแล้วทีนี้ เนี่ย ผมก็ได้ทำการนะครับวัดไฟนะครับผมซึ่ง ภาคจ่ายไฟนะครับผม นี่นะฮะชุดนี้นะครับ R 3.3 โอห์มนี่นะครับผมนะฮะตัวนี้เนี่ย มันขาดนะครับผมมันเสียนะครับมันเสียเนาะผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม6ตัวนะครับผมที่ R54 R19 R35 R2 R3 แล้วก็ R54 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมไฟเข้าไฟออกต้องเท่ากันนะครับผมอยู่ที่ประมาณ12กว่าๆเนี่ยนะครับ12กว่าๆเนาะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะมันจะอยู่ไล่ๆอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคนะครับพอผมเปลี่ยนไปเสร็จปุ๊บนะครับผมเปิดปุ๊บอ้าวเสียงก็ยังไม่ออกนะครับผมมา จริงๆแล้วเนี่ยมันออกนะแต่มันออกแบบเบาๆซึ่งมันไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีภาคจ่ายไฟจ่ายให้กับชุดขยายเสียงนะครับมาดูนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดนะฮะ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับไฟติดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะต้องดูตรงไหนต่อนะครับ ซึ่งเคสนี้ผมก็เจอประมาณ 2-3 ตัวแล้วล่ะครับก็เลยอยากจะมาแชร์นะ เปิดเพลงอาจารย์นุ้ยนะครับ กับหลวงพ่อเงินแล้วครับผม ตอนนี้คือผมเปิดเสียงเพลงสุดแล้วนะครับ เนี่ยฮะดูนะฮะ ได้ยินเสียงไหมครับ ถ้าปล่อยมันจะดับไปเลยฮะก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก เห็นไหม เสียงแบบนี้นะครับผมเกิดจากอะไรนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอเคนะครับผมสิ่งที่ผมไปเช็คแล้วก็ซ่อมมาก่อนหน้านี้นะครับผมซึ่งไม่ได้มีโอกาสได้มาทำการแชร์นะครับ ก็คือ เจ้าตัวนี้นะครับผมR11 นะครับ นี่นะฮะ R11 นะครับผมค่ามันที่มันเขียนไว้เนี่ยก็คือ220เนาะก็คือ22โอห์มนะครับตัวนี้นะฮะมันต้องวัดแล้วมันต้องดังตีดอ่ะ เนี่ย มันวัดค่าไม่ได้มันมั่วเลยนะครับผม100กว่าโอห์มเลยนะครับผมแสดงว่ามันเพี้ยนนะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับ เนี่ย มันเพี้ยนแล้วนะครับผมมันต้องได้22โอห์มหรือว่าเวลาวัดแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะต้องแบบตีดไปเลยนะครับผมก็คือไฟเดินสะดวกก็คือ R ตัวนี้นะครับมันเป็น R ที่ จ่ายไฟให้กับชุดภาคปรีโทนนะครับผมนะฮะชุดนี้นะครับผมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนแล้วเนี่ยไฟมาชุดนี้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมเดี๋ยวทำการเปลี่ยนนะครับถอดเปลี่ยนนะฮะ ตรงนี้ผมขอใช้เป็นหัวแรงนะครับเพราะว่ามันมีอุปกรณ์เยอะเนาะ เดี๋ยวมันไปโดนมันไปเป่าพวกพลาสติกแล้วก็หลุดนะครับเดี๋ยวเติมตะกั่วไปก่อนเนาะ บอร์ดนี้เพื่อนๆได้โมมาแล้วนะฮะผมก็ถอด คาปาออกตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้มันทำงานสะดวกขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับผม พื้นที่มันแคบนิดนึงนะครับ โอเค นี่นะครับผม ตัวที่มันเขียนว่า220นี่นะครับมองไม่ค่อยเห็นเนาะโอเคนะครับ R11 นะครับผมตรง R11 นะครับ ค่ามันคือ220หรือว่า22โอห์มนะครับผมนะฮะ โอเคผมไปหา R220 มาแล้วนะครับผมเป็นแบบ SMD แบบเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่า ไอตัวที่มันพังเนี่ยมันพังแบบไหนนะครับดูนะฮะ ดูนะครับตัวนี้เนาะเราวัดปุ๊บ เนี่ยมันขึ้นเป็นค่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเพี้ยนไปเลยนะครับถ้าตัวที่ปกตินะครับผมดูนะฮะมันจะถึงกันเลยนะฮะ โอ้ย ดูนะครับ มันต้องร้องอย่างนี้นะผมก็คือไฟวิ่งมาได้นะครับผมตัวนี้คือมันมีค่าความต้านทานเยอะนะครับเนี่ย มันก็เลยทำให้กระแสไฟไม่วิ่งมานะครับนี่อันนี้ก็ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเอา R ตัวนี้นะครับผมใส่เข้าไปที่เดิมที่เราถอดออกนะครับผมสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอไปใส่ก่อนนะครับ เพราะว่ามันพื้นที่แคบนะครับผมสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับผมนี่นะครับ เปลี่ยนเจ้าตัว R220 หรือว่าตรง R11 นี่นะครับ ค่ามันคือ 22 นะครับผม 22 โอห์มนะครับผมเป็นแบบนี้นะฮะ SMD นะครับ ก็ไปหามานะครับผมมาใส่ใหม่นะครับ มาดูกันครับว่าเสียงมันดัง กลับมาหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้มันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกันเนาะมาดูครับผม จะเชื่อผมไหมนะ จะรอดหรือเปล่านะ เปิดครับ เปิดแล้วนะฮะ เชื่อมต่อแล้วครับ ดังแป๊กแล้วนะฮะ เปิดเพลงครับผม มาแล้วครับ ถูกย่านเสียงเลยนะครับ
กราบหลวงพ่อเงิน
โอเคครับ พอแค่นี้แหละ ดังแล้วครับ จบนะครับผมนะฮะเห็นไหมครับผมว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับ เรามองข้ามมันไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะมันไม่มีภาคจ่ายไฟมาเลี้ยงชุดปรีตรงนี้นะครับผมก็เลยทำให้เสียงไม่ออกนะครับ แน่นอนครับผมก็เคยสอนเพื่อนๆว่าเอ้ยเช็คตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นนะครับผมอันนี้คือกรณีพิเศษนะครับสำหรับตัว APTX3 ถ้าไฟเกินนะครับไอ้เจ้าตัวนี้มันชอบพังนะครับผมนะฮะมาเสริมนะครับผม R11 นะครับจำไว้นะครับ R11 เลขที่เขียนไว้ก็คือ 220 นะครับ เราไปหาอะไรมาก็ได้นะครับผมที่ตามแอมป์เก่าๆมันจะมีอยู่นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมในการซ่อมเจ้าตัว APTX3 เปลี่ยนแทบทุกอย่างแล้วแต่เสียงไม่ออกนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้ตัวเดียว ครับผมบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ปุ่ม Super Thanks นะครับผมกดให้กำลังใจกันมาได้นะครับผมโอเคนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย